นี่คือดอกผักติ้ว ที่เกษตรกรอย่างยายเตี้ยก็ไม่ได้เป็นคนปลูกนะครับ พอได้เวลา ผักติ้วก็จะเป็นดอก ยายเตี้ยก็จะไปหลอยเก็บนะฮะ เพื่อที่จะมาถนอม อาหารว่าซันเถาะพี่น้อง <laughs> สำบายดีพี่น้องปองไปไอ้ใจยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาแล้วก็พี่น้องทางโซนยุโรปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะตะดุย <laughs> พาพี่น้องมาเก็บผักติ้วพี่น้องเอ้ยเก็บผักติ้วเพื่อที่จะไปต้มเนาะพี่น้องไปต้มแล้วก็ปั่นไว้ เอาไว้ซุปหั้นนะพี่น้อง ซึ่งผักติ้วนั้นมันก็เป็นผักประจำถิ่นของอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีดอกขาวๆเหมือนดอกซากุระแต่แกงอ่อมนี่แซ่บมากเลยนะฮะพี่น้อง
ไปเถอะ
เวลาเฮาอันต้มแล้วก็ปั้นน้ำส้มเนาะเอามาอ่อมเอามาซุปโอ้ยคักแท้ๆแต่ว่าชั่วโมงนี้หรือว่าช่วงนี้ ยามนี้มันออกดอกพี่น้อง คือเขาออกดอกเนาะมันไม่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะเขากำลังออกดอกบานสะพรั่งสวยงามเป็นอย่างมาก ทั้งสวยแล้วก็อร่อยด้วยนะฮะพี่น้อง <laughs> ว่าสั้นเท่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือการเก็บนะวิธีการเก็บก็คือต้องปิดให้มันหาดออกจาก
ใช้ถุง
<laughs> โอ้ยอีตาดุยเฮ้ยเนาะพี่น้อง ต้องปิดเอานะฮะต้องบิดเอาแล้วก็กำหูดว่าซั่นเถอะเนาะ <laughs> อยากเก็บได้เร็วๆเราก็กำหูดเอานะฮะพี่น้องนี่ประมาณนี้ ดึงลงมานะฮะนี่คือวิธีการเก็บของยายเตี้ยนะกำหูดเอาเลยนะ <laughs> เต็มกำอ้ายะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องผักติ้วของเรานะวันนี้มาดูกันว่ายายเตี้ยจะเก็บผักติ้ว
โอ้โห
ได้หลายปานใดนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็พามาชมบรรยากาศการเก็บผักติ้วเพื่อที่จะเอาไปต้มเนาะพี่น้องต้มเพื่อที่จะเก็บไว้ถนอมอาหารเก็บไว้ให้ได้กินเฮิงๆนะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจักหน่อยนี้เพิ่นก็เป็นมะได้เนาะจักหน่อยนี้ก็เป็นมะแล้วก็เบิดแล้วใบก็แก่แล้วก็กินไม่ได้เนาะเฮาก็ต้องเก็บมาแล้วก็มาต้ม
ไปสิฮูด
คันเฮาปล่อยไว้มันก็แก่คือเว้าเนาะพี่น้องเนาะมาต้มแต่ว่าสภาพอากาศมื้อนี้ก็ยังอยู่ที่17องศาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยยังหนาวหั่นนะ <laughs> เบิ่งเสื้อผ้าเนาะอันยายเตี้ยก็ต้องใส่เสื้อผ้ากันหนาวเนาะตะดุยก็คือกันนะฮะพี่น้องนี่พี่น้องโอ้ยดอกงามครับผมซุปเสื้อปลาทูพี่น้องซุปเสื้อ เพิ่นเว้านะอันหนังเค็มโอ้ยสุดยอดเลยอ้อมเนาะ อ้อมผักติ้วอ้อมต้มคืออ้อมผักขี้เหล็กเนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่หากสุดยอดความอร่อยนะสุดยอดของความอร่อยก็สุดยอดแล้วเนาะก็ปิดเอาแต่ยอดมันมานะพี่น้องแต้วแววแววแวว <laughs> ประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะนี่วิธีการนะครับกำหูดนะฮะพี่น้องนี่คือการกำรูด <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละสุดยอดนะครับเนาะ ผักติ้วกินกับเผลอกะแซ่บได้เพิ่นว่าเนาะ คันมีกะทิเนาะ เพิ่นว่าเอ็ดหมี่กะทินี่ โอ้ย ได้ยอดผักติ้วไปเสิร์ฟเนาะพี่น้องนะ โอ้ย แฮ่งสุดยอดพี่น้อง เสิร์ฟผักอันนางเลิศเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ต้องสุภาพพี่น้องเนาะ ผักนางเลิศนำ มียอดผักติ้วนำ เสิร์ฟกินกับหมี่กะทิพี่น้องเอ้ย เข้ากันอำลำนะครับเนาะ แต่ว่าชั่วโมงนี้เขาเป็นลอก เขากำลังเป็นหลอกเนาะ โอ้ย เป็นดอกก็ทำนะ เอ้ย ตาดุยกันพี่น้องเอ้ย อันบรรยายก็ผิดๆ เถือกๆ นะฮะพี่น้อง ช่วงนี้เขากำลังเป็นดอก เราก็ต้องรีบเก็บนะฮะ ถ้าเราไม่เก็บ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นหมาก <laughs> กินบ่ได้ <laughs> ประมาณนี้ เพราะว่าผักติ้วนะ เฮากินดอกแล้วก็กินใบอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องผู้เลอมีเคยกินเนาะ มีเคยอ่อม มีเคยซุปเนาะ พี่น้องคันเห็นนะ เก็บมากินเลยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ผักติ้วได้ อย่าไปเก็บผักแนวอื่นนะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ คันเก็บผักแนวอื่นมีได้ ได้ผักติ้วได้พี่น้อง ต้องเป็นผักติ้วนะฮะ หรือว่าผัก ภาษากลางตาดุยไม่รู้จักเนาะ ข้าพเจ้านั้นก็ไม่รู้จักชื่อเขาภาษากลางคืออะไร ก็คือผักติ้วนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เลอมีฮู้จักกะมีเป็นเพ้อเนาะพี่น้องเนาะ บ้านตาดุยหาผักติ้ว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เฮากะเก็บเนาะพี่น้อง เก็บ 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 และก็เก็บ เพราะว่าอีกไม่เกินอาทิตย์ เขากะละแก่ แก่ และก็แก่เนาะพี่น้อง <laughs> หลังจากที่เราเก็บมาได้นะครับพี่น้อง นี่ก็คือวิธีการ เพิ่นเรียกวิธีการ เพิ่นเรียกว่าซ่อม <laughs> วิธีการซ่อมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือวิธีการซ่อมนะฮะพี่น้อง ยายเตี้ยก็จะซ่อมแล้วก็บิดเอาใบแก่ทิ้งนะฮะ ก็จะเอาแต่ใบอ่อนๆ เนาะ เพื่อที่จะทำการต้มนะฮะพี่น้อง <laughs> ต้ม เอ้ย เพื่อจะคือต้มเนี่ย ผักติ้วธรรมดากินดิบกินสดก็ได้ มันจะส้มเกินไปนะฮะพี่น้อง ถ้าเราไม่ต้มให้มันจืดลงมาสักน้อยเนาะ เอาละ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ตาดุยไม่ได้ต้มมาพี่น้องเบิ่งได้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตาดุยละพาพี่น้องมาเบิ่งยายเตี้ยหูดผักติ้วซื่อๆ <laughs> เนาะพี่น้อง เป็นคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อันช่วงนี้กะยังมีทันมีหนังเนาะ ยังมีทันได้ถ่ายทำหนังสั้นเนาะพี่น้องเนาะ กะเบิ่งบรรยากาศการทำมาหากินวิถีชีวิตเนาะ อันอยู่แบบบ้านๆ เฮาเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ มีผักติ้วเฮาก็หาผักติ้วมากิน มีเปลือกเฮาก็หามากินนะเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือการรูด หูด <laughs> ดอกผักติ้วพี่น้องเอ้ย งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็ยังมาพอสมมาพาควรเนาะ โดยขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ